สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์เช่นเคยนะครับ ประจำเดือนมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องของการพยากรณ์นะครับ ครูพีมีเรื่องราวมาฝากนะครับ ว่าสักช่วงระยะเวลาหนึ่งเดี๋ยวครูพีจะนำเกร็ดความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องของการดูนับอายุนะครับ ทักษะจรของตัวเองว่าในแต่ละปีเนี่ยจะดีไม่ดีอย่างไรนะครับ ให้รู้คร่าวๆ สามารถที่จะดูเรื่องราวต่างๆเนี่ยคร่าวๆได้นะครับ ว่าในปีนี้เนี่ยจะมีเกณฑ์ไปทางที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครูพีไว้นะครับ เดี๋ยวครูพีจะนำมาเสนอเรื่องราวเกร็ดความรู้ตรงนี้ให้ได้รับรู้รับชมรับฟังกัน แล้วก็ จะได้นับอายุของตัวเองเป็นนะครับตรงนี้ นะครับ ต่อไปเรามาเข้าเรื่องของคำพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายนกันเลยนะครับ ซึ่งดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับ ก็เรียกว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยยังคงสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับ อยู่ในเรือนกัมมะของลัคนา ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะ การกระทำต่างๆ ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะมีเรื่องราวที่จะต้องพัวพันกับเรื่องของหน้าที่การงาน หรือภาระต่างๆนะครับ ในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ เรียกว่าต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ ซึ่งพอถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ ดาวพระพุธเองเนี่ยจะมีการยกย้ายเข้ามา อยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ในเรือนการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับ ดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์ก็เรียกว่าเป็นดาวคู่วิชาการซึ่งกันและกันด้วยส่วนหนึ่งนะครับ พออยู่ในเรือนกัมมะของลัคนาก็เรียกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะมีเรื่องราวความสำเร็จต่างๆนะ เรื่องของเงินเงินทองทองการเงินการได้มาของรายได้จากการงานของตัวเองนะครับ ด้วยความที่ดาวพระพุธเองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือการเงินโดยตรง และเจ้าเรือนลาภะคือเรื่องของโชคลาภความสำเร็จต่างๆนะครับ ถือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะมีเกณฑ์ในการที่จะได้เงินจากการทำงานนะครับ ยังไงก็ ทำอะไรไว้ก็ พยายามขยันทำอดทนนะครับ ก็จะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ยเข้ามาถึงตัวได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ พอวันที่ สิบห้า มิถุนายนเนี่ยครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีการ ยกย้ายออกนะครับ จากราศีพฤษภนะครับ เข้าสู่ราศีมิถุนนะครับ ตรงนี้อยู่ในเรือนลาภะของลัคนานะครับ แถมได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับ ตรงนี้เรียกว่า ได้ตำแหน่งที่ดีให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมาก พอตัวเองอยู่ในเรือนลาภะเนี่ย อยู่ในเรือนของความสำเร็จเนี่ย เรื่องราวต่างๆนะครับ ก็จะเกิดผลสำเร็จตามมานะครับ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การได้มาของรายได้ใหม่ๆนะครับหรือการเสี่ยงโชคก็ได้นะครับมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้นะครับตรงนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับทางไกลเนี่ยเกิดขึ้นได้กับดวงชะตานะครับตลอดจนถึงเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆนะครับมีโอกาสที่จะได้หลักทรัพย์เข้ามาถึงตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับตรงนี้เรียกว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมีโอกาสที่จะลงทุนแล้วก็ได้ผลกำไรนะครับจากต่างถิ่นต่างแดนรวมถึงการได้มาของทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างแต่ส่วนหนึ่งอาจจะต้องระมัดระวังนะทรัพย์สินที่ได้มาอาจจะเป็นทรัพย์สินซึ่ง เป็นของมือสองก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับตรงนี้แต่ว่าถือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้นะครับใน เรื่องราวในช่วงเดือนมิถุนายนนี้หลังจากวันที่สิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไปนะครับตรงนี้แล้วก็พอช่วงปลายปลายเดือนนะครับ ดาวพระพุธนะครับจะยกย้ายตามดาวพระอาทิตย์มานะครับในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเข้ามาอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เองอ้าวตามกันมาอีกแล้วแถมอยู่ในเรือนลาภะของลัคนาดาวพระพุธได้ ตำแหน่งเป็นเกษตรเจ้าเรือนดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอ้าวนะครับตรงนี้ ดีไหมคุณพีก็ต้องบอกว่าดีดีแน่ๆกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับหลังจากวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเป็นต้นไป เรื่องราวความสำเร็จต่างๆเข้ามาตอกย้ำนะเรื่องของเงิน เรื่องของความสำเร็จจากต่างถิ่นต่างแดน นะครับตรงนี้เรียกว่าจะได้ความสำเร็จเข้ามาถึงตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอย่างแน่นอนนะครับคนบางคนที่อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วถ้าคาดหวังอยากจะมี บุตรหลานเพิ่มเติมนะครับในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้บุตรหลานเพิ่มเติมเข้ามาในดวงชะตาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เรียกว่ามาทั้งสัตว์สองเท้านะมาทั้งเงินเงินทองทองนะครับตรงนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์เองหลังจากวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวโดยรวมนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายนนะครับแต่ต่อไปเดี๋ยวครูพีจะวิเคราะห์เป็นเรื่องๆไปเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆว่าจะมีความดีเด่นมากน้อยขนาดไหนนะครับ เรื่องแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับดาวการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพระพุธนะครับซึ่งช่วงต้นเดือนเองเนี่ยดาวพระพุธก็อยู่ที่ราศีเมษนะครับอยู่ในเรือนสุภะของลัคนาเขาเรียกว่าเงินยังคงมี เสถียรภาพที่ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับได้เงินจากหน้าที่ตำแหน่งของตัวเองนะครับหรือได้เงินจากการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันหรือได้เงินจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับตรงนี้ซึ่งดาวพระพุธดาวการเงินเองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์ก็คือ เรื่องของงานนะครับเรื่องของสังคมนะครับ เงินที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้มาก็จะได้จากการทำงานติดต่อประสานงานกับสังคมเพื่อนฝูงหรือการแก้ไขบางสิ่งบางอย่างและเรื่องของการทำเอกสารสัญญาต่างๆสามารถที่จะนำเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของรายได้มาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ได้นะครับแล้วก็มีเรื่องที่เรียกว่าอาจจะมีการปรับเลื่อนตำแหน่งนะครับในหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีราศีสิงห์บางคนบางท่านเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้ช่วงต้นต้นเดือนนะครับ แล้วก็ดาวพระพุธเองก็อยู่ร่วมกับดาวพระราหูด้วยเป็นดาวของคนรักคู่ครองนะครับในเดือนสุภะก็มีเกณฑ์ที่เรียกว่า คนรักคู่ครองนะมีอาจจะมีส่วนร่วมนะครับในการ ช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการเงินนะครับให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์หรือเป็นคนที่เรียกว่า อยู่ห่างไกลกันต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นคู่ค้าของชาวลัคนาราศีสิงห์เองซึ่งเป็นเพศตรงข้ามนะครับหรือ partner ก็เป็นมีส่วนช่วยเหมือนกันให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีความก้าวหน้าใน เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับแต่ก็ในช่วงเดือนนี้ก็ช่วงต้นๆเดือนก็เรียกว่าก็ยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยเกิดขึ้นได้ก็เรียกว่าได้มาก็ต้องจ่ายไปด้วยความที่อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะครับซึ่งจะต้องมีเรื่องของการจ่ายใช้จ่ายเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเกิดขึ้นได้กับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นเงินที่ต้องไปจ่ายเกี่ยวเรื่องของการลงทุนนะครับเกี่ยวเรื่องการชำระภาระหนี้สินนะหรือดอกเบี้ยต่างๆนะครับตรงนี้แต่ว่าการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็จะดีอย่างต่อเนื่องนะครับพอวันที่เจ็ดมิถุนายนดาวการเงินมีการยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับตรงนี้ เรียกว่าไปอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะครับในราศีพฤษภเนี่ยในเรือนการงานนะเรือนกัมมะของลัคนาก็เรียกว่าเงินก็จะได้จากการทำงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เองโดยตรงนะครับทำอะไรนะหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ราศีสิงห์เองเงินก็ได้จากการกระทำของตัวเองนะทำอะไรไว้ก็ขยันแข็งเอาไว้นะครับในช่วงนี้ถือว่าการเงินเข้ามาถึงตัวนะครับพอวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเนี่ยดาวการเงินเอง ยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนเรือนลาภะของตัวเองเงินก็มีความสำเร็จเพิ่มเติมมากขึ้นมาถึงตัวชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับทำอะไรก็หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับด้วยความที่ดาวประจำตัวก็ได้แต่งเป็นราชาโชคในเรือนลาภะด้วยนะครับถือว่าการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนนี้เงินคล่องตัวนะครับมีเงินเข้ามานะถึงจะมีรายจ่ายแต่ก็มีเงินให้จ่ายนะครับถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีทางด้านการเงินนะครับต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เองดาวการงานก็คือดาวพระศุกร์นะครับในช่วงต้นเดือนก็เรียกว่าดาวการงานเองเนี่ยอยู่ใน ราศีเมษนะมีตำแหน่งเป็นปักนะก็เรียกว่าไม่ค่อยจะมีความมั่นคงสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการงานแต่อยู่ในเรือนสุภะของลัคนาก็มีเกณฑ์ที่ชาว ลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยมีเกณฑ์ที่ได้ ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแต่ว่างานช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยเข้าตากรรมการสักเท่าไหร่หรือเจ้านายเราสักเท่าไหร่ด้วยความที่ดาวการงานนั้นเป็นปะนะก็ได้ทำงานอะไรก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยนะทำอะไรก็เรียกว่าจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่แล้วดาวการงานเองอยู่ร่วมกับดาวการเงินก็เรียกว่าสามารถที่จะทำงานหาเงินได้นะครับแต่งานเนี่ย ที่เรียกว่าอาจจะต้องทำงานที่เป็นประเภทซึ่งแก้ไขปัญหานะครับเรื่องราวของคนอื่นที่แก้ไขไม่ได้ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นสักหน่อยหนึ่งหรือบางคนมีโอกาสที่จะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายหน้าที่นะครับไปสู่ ตำแหน่งอื่นหน้าที่อื่น มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้และดาวการงานเองอยู่ร่วมกับดาวพระราหูนะครับเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่ครองเพศตรงข้ามนะครับก็เรียกว่างานจะต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำสัญญานิติกรรมมีหุ้นส่วนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับหรืออาจจะมีการเปลี่ยน partner ใหม่หรือคู่สัญญาใหม่นะครับเป็นคนอื่นนะครับในการทำงานร่วมกันนะครับหรือมีการย้ายแผนกนะย้ายแผนกย้ายหน่วยงานย้ายฝ่ายนะครับไปทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับตรงนี้อาจจะมีโอกาสที่จะทำงานร่วมกับคนซึ่งเป็นเพศตรงข้ามก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับตรงนี้เนี่ยเรียกว่าจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเหนื่อยบ้างนะครับแต่ว่าเหนื่อยแล้วได้เงินนะครับตาม หลักนะครับที่ครูพีได้พยากรณ์ไปเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่แล้วนะครับตรงนี้ พอวันที่สิบเก้ามิถุนายนเนี่ยดาว การงานของชาวลัคนาราศีสิงห์มีการยกย้ายนะ จากราศีเมษนะครับเข้าสู่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งเป็นเกษตรในเรือนการงานของตัวเอง อยู่ร่วมกับดาวพระพุธด้วยดาวการเงินนะครับได้คู่ธาตุน้ำอีกต่างหากงาน เรียกว่ามีความมั่นคงมีความก้าวหน้านำมาเรื่องของเงินเงินทองทองได้เป็นอย่างดีนะครับทีนี้งานมีความคล่องตัวเรียกว่าราบรื่นเลยจากที่ ติดติดขัดขัดมาบ้างนะอาจจะมีการเปลี่ยนนะ เปลี่ยนฝ่ายเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนแผนกหรืออะไรก็ได้อย่างที่ครูพีได้บอกไปนะครับพอสิบเก้ามิถุนายนไปแล้วเนี่ย ราบรื่นดีนะครับฉลุยตรงนี้ปังปังเรื่องหน้าที่การงานแน่นอนของชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วก็จะดีอย่างเงี้ยไปยาวๆเลยนะครับช่วงช่วงระยะเวลาเดือนหนึ่งนะครับตรงนี้ถือว่างานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอ่ะดีอีกแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยเรียกว่าดาวจำตัวก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับอะไรที่จะมีปัญหากับดวงชะตาครูพีก็มองว่ายากนะสิ่งที่จะมากระทบถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ได้นะครับตรงนี้แต่ในวันที่สิบห้ามิถุนายน นะครับไปแล้วเนี่ยก็เรียกว่าดาวประจำตัวเนี่ยก็มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ กับดาวพระอังคารซึ่งดาวคู่อุบัติเหตุเนี่ยเหมือนกันนะครับแต่ด้วยความที่ดาวประจำตัวได้ตำแหน่งที่ดีนะอยู่ในเรือนลาภะและเป็นราชาโชคด้วยเกณฑ์ของดาวพระอังคารซึ่งจะส่งมาถึงเนี่ยก็ได้เกณฑ์ของดาวพระพฤหัสแฝงนะตามมาด้วยนะครับคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่าเรื่องราวต่างๆอุบัติเหตุต่างๆแทบจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีสิงห์ได้เลยนะครับเรียกว่าถ้ามีอะไรมาเนี่ยก็จะมาแต่เรื่องของสิ่งดีๆนะครับในเดือนนี้เนี่ยเกือบจะตลอดทั้งเดือนนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่าปลอดภัยหายห่วงนะครับกับเรื่องราวต่างๆแต่ที่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงก็อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่นะในบ้านนะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องคอยดูแลนิดนึงนะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีปัญหาเรื่องของ สุขภาพเนี่ย เกิดขึ้นบ้างนะครับหลังจากวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเป็นต้นไปอาจต้องคอยดูนะเรื่อง ความระมัดระวังนะเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในบ้านกับผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเองนะครับตรงนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวคนรักคู่ครองก็คือดาวพระราหูนะก็อยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า อยู่ในเรือนของราศีเมษนะอยู่ในเรือนของ ดาวพระอังคารนะเป็นดาวคู่ธาตุลมด้วยกันนะก็ถือว่าอยู่ในเรือนที่ดีเป็นเรือนสุภาพของลัคนาความรักก็จะมีเกณฑ์ที่เรียกว่ามีการพัฒนาพัฒนากัน ไปได้ไปในทางที่ดีนะทำบุญทำทานร่วมกันมีการเดินทางไกลร่วมกันนะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทาง นะครับกับคนรักคู่ครองนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่จะต้องมีการทำกิจกรรม ร่วมกันนะกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างทำแล้วอาจจะยังไม่ค่อยมีความลงตัวสักเท่าไหร่ในบางสิ่งบางอย่างนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับในช่วงต้นต้นเดือนนะครับเพราะด้วยความที่ ดาวคนรักคู่ครองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับตรงนี้มีตำแหน่งเป็นปะนะครับก็เรียกว่าอาจจะมีบางอย่างที่ยังไม่มีความลงตัวนะการเดินทางร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันอาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งอย่างที่มีการติดขัดบ้างนะครับในบางสิ่งบางอย่างการสื่อสารกันที่ไม่ค่อยจะเข้าใจนะครับของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเรื่องราวความรักเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าในช่วงที่ผ่านมาในช่วงที่ดาวพระราหูนั้นอยู่ในราศีพฤกษ์นะครับตรงนี้ แล้วก็หลังจากวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับดาวพระอังคารจะยกเข้ามาอยู่ใน ราศีเมษนะครับ ตรงนี้ดาวพระอังคารเองเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะอยู่แล้วนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเจ้าเรือนตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะครับ ก็คือเกี่ยวเรื่องของญาติพี่น้องนะ การ สมาคมร่วมกันกับเครือญาตินะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าความรักของคนที่มี ครอบครัวอยู่แล้วก็จะมี การ ทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างเนี่ยร่วมกันกับเครือญาติ มีอาจจะมีการเดินทางไกลไปในสถานที่ต่างๆพักผ่อนร่วมกัน หรือมีการลงทุนนะ ทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน อาจจะเป็นการขยับขยายครอบครัวนะ ต่อเติมบ้านนะ หรือสร้างบ้านนะครับ หรือมีการซื้อหลักทรัพย์เข้ามาเพิ่มเติมกับ ครอบครัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้นะครับ ตรงนี้ แต่ตรงนี้คุณพีต้องเตือนไว้นิดนึงสำหรับคนที่อาจจะมีพื้นฐาน ทางด้านครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของ รักซ้อนหรือมือที่สามนะครับ ซึ่งดาวพระอังคารกับดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวคู่ รักซ้อนส่วนหนึ่งเนาะ แต่ว่าพอมาถึงกันปุ๊บเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามเนี่ยเข้ามาพัวพันพัวพันอาจจะไม่เกิดปัญหาได้ แต่ครูพีมั่นใจว่าเรื่องราวตรงนี้จะไม่ไม่มีปัญหากับชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ด้วยความที่ดาวพระอังคารเองเนี่ยมาได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเจ้าเรือนตัวเอง และเป็นเกษตรในเจ้าเรือนสุภะนะ คือเรื่องของความดีงามนะ ความดีงาม ความเจริญงอกงาม เรื่องของศีลธรรม คุณธรรมต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ย แต่ก็ฝากไว้นิดนึงนะ เผื่อดวงพื้นดวงชะตาของชาวราศีสิงห์บางคนมีเรื่องราวตรงนี้ตั้งรับอยู่นะครับ ก็ยังไงก็ประคับประคองดูแลครอบครัวตัวเองให้มีความรักที่ดีมีความมั่นคงแล้วกันนะครับ ส่วนคนโสด อ่า คนโสดนะครับ ในเดือน มิถุนายนนี้นะครับ ดาวคนรักคู่ครองอยู่ที่ราศีเมษนะครับ ตรงนี้เนี่ยพออยู่ร่วมกับดาว พระศุกร์นะครับ เรียกว่าเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆเนี่ยเรียกว่าคนรักคู่ครองเนี่ยจะเข้ามานะครับพัวพันนะแก้ไข ช่วยเหลือปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของภาระหน้าที่ของชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับ ตรงนี้บางคนเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้ คนรักคู่ครองก็จะเข้ามามีส่วนร่วมนะ เข้ามาแนะนำมาชี้แนะมาคอยให้ความ ร่วมมือนะกับชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับ ตรงนี้ด้วยความที่ดาวคนรักคู่ครองเขาอยู่เรือนสุภะเนี่ยแล้วดาวพระศุกร์อยู่ร่วมด้วยเนี่ยก็เรียกว่าก็ตีโกนถึงลัคนาของชาวลัคนาราศีสิงห์เองโดยตรงด้วยนะครับ ตรงเนี้ยมีเกณฑ์ที่เรียกว่าจะมีการปรับปรุงนะบางสิ่งบางอย่างนะภาระหน้าที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะมีความก้าวหน้าเพิ่มเติมมากขึ้นนะบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการปรับมีการเปลี่ยนบางเรื่องบางอย่างกับ การดำเนินชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์เองสำหรับคนที่เป็นคนโสดก็เรียกว่ามีเกณฑ์จะได้พบเจอกับใครบางคนนะครับในช่วงนี้แน่นอนหรือมีเกณฑ์ที่อาจจะมีการเลิกลากับใครบางคนมาแล้วก็มามีการเริ่มต้นใหม่นะครับแต่ว่าก็ต้องเตือนต้องระวังชาวลัคนาราศีสิงห์ซึ่งเป็นคนโสดนิดนึงคือหลังจากวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเนี่ยด้วยความที่ ดาว พระอังคารเองนะครับยกเข้ามาอยู่ในราศีเมษเนี่ยเป็นดาวคู่รักซ้อนเนี่ยอาจจะมีความรักเนี่ยนะคนที่อาจจะเพิ่งจะเจอรักใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีการเลิกลากันมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ หลังจากวันที่สิบเก้ามิถุนายนเนี่ยความรักของชาวราศีสิงห์บางคนอาจจะมีความสั่นคลอนนะอาจจะมีปัญหากันที่ต้องทำให้มีการห่างไกลกันแล้วก็พอยี่สิบหกมิถุนายนเนี่ยคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้คนอื่นเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมดวงชะตาอาจจะเป็นเรื่องของรักซ้อนนะต้องระวังเขาอาจจะเป็นคนที่มี คู่หรือมี พันธะอยู่แล้วต้องคอยระมัดระวังให้ดีนิดนึงนะครับจะเกิดปัญหากับดวงชะตาของคนโสดของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้นะครับแต่ว่าก็มีเกณฑ์จะได้พบเจอคนนะมากหน้าหลายตาในช่วง หลังจากวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเป็นต้นไปของชาวลัคนาราศีสิงห์เองคนที่เป็นคนโสดยังไงก็คอยดูคอยศึกษากันนะครับไปก่อนนะว่าจะดีไม่ดีอย่างไรนะครับสำหรับคนโสดแต่ถ้ามีตัวจริงอยู่แล้วยังไงก็ประคับประคองเรื่องราวความรักไปให้ผ่านไปได้ดีนะครับเพราะเรื่องนี้เรื่องของงานก็แล้วแต่นะเรื่องของเงินก็แล้วแต่เนี่ยแม้แต่ดาวประจำตัวก็เรียกว่าได้ตำแหน่งที่ดีเกือบทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามก็มีความเป็นไปได้นะครับยังไงก็ตรงนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้แล้วกันนะครับคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นคำพยากรณ์นะครับเป็นภาพกว้างๆโดยรวมนะครับให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยได้รับชมรับฟังกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับครูพีไว้นะครับชอบครูพีในการพยากรณ์ก็กดไลค์กับครูพีเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ